สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวของที่เข้าล็อตใหม่วันนี้นะคะ เป็นล็อตที่ของวันที่วันที่หนึ่งวันอังคารที่หนึ่งเดือนกันยายนห้าสิบแปดนะคะ ก็คือให้ดูคลิปล่าสุดนะ ก็ตอนนี้คลิปที่กำลังลงอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าย้อนไปดูใน channel เราล่าสุดก็คือจะเป็นคลิปรีวิวทางร้าน ส่วนอันนี้ก็มาเพิ่มเติม แล้วถ้ามันมีเพิ่มมาเยอะๆก็จะรีวิวบ่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มชิ้นแรกเลยนะคะ ก็ชิ้นแรกนะ นี่นะคะก็เรียงของมันมาก็คือจะเรียงราคาตามนี้เลยนะคะ ก็สองแบบนี้จะราคาสองร้อยหกสิบ ส่วนแบบนี้ราคาสามร้อยส่วนสองแบบนี้ราคาสามร้อยสามสิบบาทนะคะ ก็มาเริ่มที่อันนี้เรียกว่าปาโกะนะ จะเป็นแท็กแท็กแบบว่าน่ารักมากเลยนะคะ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะแข็งนะ แต่มันสโลว์มาก แล้วมันก็อันใหญ่กว่าที่คิดไว้นะคะ คิดว่ามันจะแบบอันเล็กๆนะคะ เพราะว่าราคามันก็ถูกเนาะ ก็นี่นะคะจะมีอยู่สามสีค่ะ อันนี้ขายอยู่ในราคาสองร้อยหกสิบบาทค่ะ แล้วต่อมาก็จะเป็นชูครีมค่ะ ชูครีมนะ อันนี้ก็แพ็กเกจน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้มีอยู่สามสีค่ะ ก็มีสีดำ สีเขียว สีชมพูก็สองร้อยหกสิบค่ะ ต่อมาจะเป็นสามร้อยบาทก็จะเป็น Hello Kitty Head Bun นะคะ จะมีสองสีนะคะ ก็มีสีชมพูสอง สีน้ำตาลหนึ่ง อันนี้จะขายในราคาสามร้อยบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นแยมโรของอาโอยาม่านะคะ แบบนี้สโลว์มากเลยนะ สโลว์มากเลยแหละ ก็จะมีอยู่สี่แบบเลยนะคะ ขายอยู่ในราคาสามร้อยสามสิบบาท วาฟเฟิล เอ้ย ไม่ใช่ แยมโรนะคะ จะมีแบบนี้ แบบนี้ ไส้มันจะสีไม่เหมือนกันนะคะ ดูสีไส้เอานะคะ สามร้อยสามสิบบาทค่ะ ต่อมานี่ก็จะเป็นไส้กรอกยืดนะคะ ตัวนี้ก็สามร้อยสามสิบบาทเหมือนกันนะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ komonwan สองห้าหนึ่งเก้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ นี้ ไอ ดี ไลน์ เดียวนะคะ เปลี่ยนใหม่แล้วนะ ตามนี้เลยนะคะ ถ้าสนใจก็แอดไปสอบถาม แต่ว่าก่อนที่จะแอดไปสอบถามเนี่ย ให้ถามผู้ปกครองก่อนอย่างแรกนะคะ กติกาก็ถามผู้ปกครองก่อนว่าซื้อได้ไหม แล้วต่อมาก็คือ เก็บเงินก่อนให้ให้ครบก่อนแล้วค่อยซื้อนะคะ แล้วก็อย่าส่งเกมอย่าพูดคำหยาบนะ แล้วก็แล้วเราไม่ได้รับจองนะคะ คือถ้าสั่งก่อนแต่ว่ายังโอนทีหลังเนี่ย คนที่สั่งทีหลังแต่โอนก่อนก็จะได้ไปนะคะ ก็ถ้ามีครบตามกติกาก็ทักมาเลยนะคะ หรือถ้าฟังไม่ทันนี่ก็ให้ดูใต้คลิปนะคะ รับเงินแค่ทางโอนกับปณ ค่าส่งลงทะเบียน สามสิบ อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาทค่ะ